อันนี้คืออะไรครับเฮีย
อันนี้ Silent Hill ครับ 1 2 3 4 ของญี่ปุ่น
อ่า
แต่ว่า
อ่าฮะ
ความโชคดีของเวอร์ชันญี่ปุ่นคือสามารถปรับภาษาเป็นอังกฤษได้
อ่าฮะ
โดยปกติคนจะไม่รู้
อืม
คนจะนึกว่าเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อเวอร์ชันของญี่ปุ่นก็จริงแต่
ปรับเป็นภาษาอังกฤษได้
ปรับภาษาได้
ใช่ ใช่โคจิมะเคยบอกแล้วตั้งแต่ต้น ว่าเกมเขาจะแบบจะเป็นอินเตอร์
อ่า
แต่ว่าเวอร์ชั่นของอเมริกาที่ขายอ่ะ ไม่สามารถปรับญี่ปุ่นได้
อ๋อ แสดงว่าซื้อญี่ปุ่นคุ้มกว่า
ซื้อญี่ปุ่นดีกว่าครับ
อ่าอ่าใช่เพราะบางคนนึกว่าเอ๊ะญี่ปุ่นน่าจะ ดูไม่คุ้มค่ามั้งต้องไปอเมริกาหรือว่ายุโรป
ใช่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 
ใช่ อืม
เนี่ยก็ตัวนี้ก็น่าเก็บสะสมเพราะแพ็กเกจอะไรก็สวย
อืมอืม
ครับก็อันนี้
มี เริ่มตั้งแต่ ภาคแรกเลยภาคแรก
ภาคแรก จริงๆภาคแรกอันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็น The Best
อืม
แต่ผมกำลังจะบอกว่า
ชุด The Best
The Best ตัวเนี้ยโคตรหายากกว่าแผ่นปกติ
เพราะดีไซน์เหรอมันดูสวยกว่าเหรอหรือว่าไงเฮีย
ผมไม่ทราบแต่เนื่องจาก ผลิตมาน้อย
เออ
ตอนที่มันเป็น The Best
เพราะตามจริง The Best มันจะไม่ค่อยทรงคุณค่ามากกว่าตัวต้นฉบับตัวแรก
ไม่ก็ไม่ ถูก แต่อันเนี้ยปัจจุบันที่ญี่ปุ่นขายประมาณ10,000 กว่าเยนเกือบ20,000 เยน
ก็เรียกว่ามันโอเวอร์อ่ะ
ซึ่งผมไม่รู้ว่าคือทำไม
คืออะไรเออเออเออใช่
มันขึ้นแพงแต่ มันหน้าปกมันแปลกอะ
เออใช่หน้าปกผม
แต่ ถ้าโดยปกติมันจะไม่มีหน้าผู้หญิง
มองดูแปลก
มันจะไม่มีมาเรียมันก็จะเป็นแบบแค่กรอบอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นรูปคาดเฉยๆ
อืม อ่าใช่
แต่นี่คือมีรูปมาเรียมีอะไรเพิ่ม
ก็เรียกว่าเขาดีไซน์หน้าปกใหม่
ใช่เป็นดีไซน์หน้าปกใหม่
นะ ใช่
ตัวนี้หายากอยู่
เออเออสภาพดีสวยสวยสวย
หายากในตลาด ใช่ เสร็จแล้วต่อมาพอมาขึ้นใน
แล้วคราวนี้
Play 2มันก็จะออก Silent Hill 2 3 และก็
อ่า
4 เป็นลำดับ
อ่าใช่
แต่วิธีการเล่น 2 3 4 จะเริ่มไม่เหมือนละ
อ่า
แต่วิธีการเล่นคือตบ ผีพยาบาลยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังมีเหมือนเดิมก็คือใช้ไม้แป๊บใช้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมอยู่
อืม
แต่ความน่ากลัวเนี่ยต้องยอมรับว่าภาค 2 น่ากลัวสุด
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเครื่อง Play 2สามารถรังสรรค์ภาพให้มันแบบ
ได้ สูงขึ้น
สวยขึ้นอย่างแบบความน่ากลัวความแบบดูมืดมืดมืดมัวมัวมันได้ดีกว่า
อืมอืมบรรยากาศมันดีกว่า
ดีกว่าดีกว่า
ใช่
ก็เลยภาค2เนี่ยเป็นภาคที่ยอดฮิตที่สุดเพราะว่าเราจะเจอผีพยาบาลเยอะมาก
มีให้เราเห็นเยอะ
ผีพยาบาลเยอะมากแล้วก็จะเป็น Talk of the Town กันในยุคนั้น
อ่า
แต่พอมาเป็นภาค3ก็จะมาพูดถึง ตัวละครตัวใหม่
อืม
ไม่ใช่เจมส์ละ
อ่า
ก็จะเป็นเฮเธอร์
อืม
ชื่อถูกนะน่าจะถูก
น่า
นั่นแหละก็รอบนี้มาจะเน้นถือปืนละ
อืม
เน้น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 ตบผีอยู่แต่ว่าตอนหลังมันจะมีปืนมีกระสุนเยอะถ้าเกิดเล่นดีๆอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็จะแทบเป็น
แนวแอคชั่นละ
มันจะเป็นแนว
<laughs>
เหมือนไบโอละ
อ่าจะไม่ค่อยแนวแบบเอาตัวรอดละ
เรื่อง ใช่ใช่ใช่
เออ อืม
ซึ่งถ้าเล่นจบดีๆสองสามรอบก็จะได้ปืน infinite คราวนี้ก็จะยิงกันเมามัน
อ๋อ เมามันเลยอ่า
อ่ามันจะกลายเป็นเกมง่ายไปเลย
อืมผมว่าเขาคงได้ feedback จากตัวภาคก่อนไงแบบผู้เล่นอาจจะแบบขอแบบมันๆบ้าง
อะไรประมาณนั้นผมว่าน่าจะอย่างนั้น
ประมาณนั้นอ่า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 
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นภาคที่ มีตัวกระต่าย
กระต่ายคือมัสคอตเหรอ
กระต่ายถือมีดอ่ะไอ้ถือใบเลื่อยอ่ะไอ้นี่คือเป็นตัวละครที่คนจดจำกันเยอะ
อ๋อ
คือใน Silent Hill อ่ะแต่ละภาคอ่ะ
เออ ผมจำแต่ตัวหัวสามเหลี่ยมอ่ะ
คนจะจบ ไอ้หัวสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นภาคสอง
อ่า
ภาคหนึ่งภาคสอง
อ่า
แต่ภาคหนึ่งเนี่ยเราจะเห็น เขาเรียกอะไรนะเป็นก้อนเนื้อมากกว่า
อืม
แต่พอภาคสองเนี่ยจะไปเจอผีพยาบาลแล้วก็เจอผีสามเหลี่ยม
อ่า
เสร็จแล้วพอภาคเนี้ยมันจะมีตัวที่ไล่ฆ่าเราก็คือตัวกระต่าย
อ่าอืม
เออนั่นแหละแทน สามเหลี่ยมก็มีอยู่แต่ว่ามันจะเป็นตัวกระต่ายแล้วคนจะจำตัวกระต่ายได้
อ่าอ่า อ่า อืม
เออนั่นแหละ
เฮียพูดแบบนี้เหมือนกับว่าภาคสุดท้ายเนี่ยนี่แหละที่เฮียถืออยู่ในมือเนี่ย เหมือนกับ
The Room
จะแป๊กที่สุดเลยเหรอหรือว่าไม่
สำหรับผมภาคเนี้ยมันจะเดินเป็นแบบมุมมองจากลูกตาคน
อ๋อมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
มาบุคคลที่หนึ่งว่าไปห้องนี้เกิดเหตุการณ์อะไรไปห้องนี้เกิดเหตุการณ์อะไรคือทำให้มันน่ากลัวขึ้น
อ่า อ่า อ่า
จากมุมมองจากลูกตา
อ่า
นั่นแหละแต่ภาคเนี้ยปริศนาเยอะ
อืม
เยอะมาก
เรียกว่าใครที่ชอบแนว puzzle อาจจะชอบ
puzzle ภาคสี่จะปริศนาเยอะที่สุด
ใช้หัวหน่อยอืม
ใช่แต่ความว้าว
ความสยอง
ความสยองยังพอมี
อืม
แต่บางคนไม่ชอบเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นบุคคลที่หนึ่งในการเดิน
แบบเวียนหัวเวียนหัวอ่า
มันก็เวียนหัวไปหน่อย แต่แฟนเดนตายของ Silent Hill
ยังไงก็ต้องเล่น
ก็ต้องเล่น
อ่าใช่ใช่ระยะเวลาทั้งหมดทุกภาคเนี่ยเฮียใช้เวลาเล่นกันนานไหม
ถูกต้อง
ภาคไหนสั้นสุดอ่ะเฮียถามหน่อย ถ้าพูดถึง
ถ้าผมจำไม่ผิด
ภาคแรกเลยเหรอหรือว่าไง
ไม่ ไม่หนึ่งกับสองเนี่ยแหละ
อ่าอ่าอ่า
ยากสุด
อ่า
แบบเดินนานอยู่
อ๋อใช้ระยะเวลา
นาน
ที่เล่นนานอยู่
นานอยู่นานอยู่ไม่ได้เร็ว
อ่าอ่าอ่า อ่าไม่ได้เร็วมากอ่า
ไม่ได้เร็วมากแต่ก็ยังไม่เท่ากับพวกนี้พวกนี้จะนานกว่า
อ่า
เพราะว่า มันบางทีมันจำทางไม่ได้อะด้วยความที่มันเป็น
วนวนวนอ่าอ่าอ่า
วนๆ หลายหลายรอบหน่อยอะไรอย่างนี้
กำมา20,000ทั้งสี่แผ่นนี้พออยู่ไหมเฮีย
พออยู่พออยู่พออยู่
สภาพนี้ พออยู่นะ
พออยู่ครับ
อ่าพออยู่
แต่ปัจจุบันก็คือจะเริ่มไม่ค่อยเจอ บางเกมอย่าง Silent Hill 2 เนี่ย จะมี Maria Edition
อ่า
มันจะมี add-on เพิ่มเว้ย
อ่าอ่าอ่า
มาตั้งแต่ยุค Play 2ละ
อ่าอ่าพี่แมนพี่แมนเมื่อกี้เห็นพี่แมนเข้ามาพี่แมนคุยกับเฮียหน่อยดิพี่แมนก็แฟน
อ่า
Silent Hill
อ่าใช่ครับใช่ครับอ่า
อ่า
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 ผมกลัวว่าเฮียจะมาแบบ โม้
โอ้ยไม่โม้หรอกมั้งเออ
เฮียบอกว่า มันขึ้นหิ้งจริงๆอ่ะ
เฮ้ยจริงๆอันเนี้ยผมซื้อช่วงแรกๆที่ออกเลยแผ่นเนี้ยเออใช่เนี่ยภาคสองอ่ะตอนนั้น
อ่า ไม่แต่ทำไมราคามันดูแพงกันยังอ่ะมันแบบไม่เหมือนกับแผ่นอื่นทั่วๆไปอ่ะ
เอาก็คนเขาเก็บกันไงเออคนที่ชอบซีรีส์นี้เพราะว่าเนื้อเรื่องดีภาคสองเนื้อเรื่องดีมาก
เออ ภาคสองดีแต่เมื่อกี้เฮียบอกว่าภาค
ใช่มันถึงรีเมคก่อนอืม
The Room ใช่ไหมภาคสี่
อ่าซี The Room
รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยโดนแนวเหรอ
แต่ อ่ะมันจะแหวกแนวไปกับภาคสองภาคสามเลยภาคสี่ The Room อ่ะอืมใช่
อ่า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 
มันคือการทำตลาดแบบของโคจิมะเขาทำ
อืม อืม อืมอืม
อ่า
เขาก็พยายามจะคิดว่า เฮ้ยเกมอ่ะมันควรจะน่ากลัวมากกว่านี้
อืม อืม
อืม
ไม่ใช่เห็นแค่แบบจากข้างหลังอ่ะแล้วเดินเดินเดินอ่ะ
อืม อืม
อ่า
มันจะพอเห็นจากตามันจะเป็นอีกแนว
อ่ามุม
อืม
อ่า
มอง
อืมอืม
ใช่นั่นแหละ
จากดวงตา
อืม
เหมือน PT อ่ะ พอขึ้นไปใน
อ่า
Play 3มันจะมี
อืม
PT
อืมอืมอืม
อ่า
ที่เป็นเกมที่กำลังทำ Silent Hill ออกมา
อ่าฮะ
แล้วก็โคจิมะก็เลยโดนไล่ออกอ่ะจำได้ไหมแล้วก็ย้าย
อ๋อ
อืม
เกม PT อ่ะ
เออเออพีทีพีที
นั่นแหละ ก็คือจะเป็นแนวเหมือนภาค The Room
เออ
ก็คือจากลูกตาแล้วก็วนเวียนซ้ำไปซ้ำมา
อืม
แล้วเนื้อเรื่องมันก็จะค่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืม
นั่นแหละ
โอเค
ดังนั้นใครที่เป็นแฟน Silent Hill พี่แมนว่าก็ควรที่จะ
เก็บหมดครับ
เก็บหมด
สองสามสี่แล้วก็ภาคถัดจากนั้น Origin เนี่ยเออต้องเก็บหมดแล้ว
อ่า อ่า
Homecoming Downpour พวกเนี้ยเก็บหมด่
ใช ใช่
อ่า
อืมอืม
อ่า
มันจะมีที่น่ากลัวนิดนึงก็จะ
นี่ Shattered Memory ด้วย
มี
โอ้
เนี่ยบน
Shattered
โอ้โห
เนี่ยบนวีด้วยนี่นี่นี่ออก
Memory
เพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ย
ภาคแรกบนวีนะเออ
เนี่ยภาคแรกบนวี
กล่องสวยมาก
เออ
เวอร์ชันอเมริกาก็รูปนี้นะ
สวย กล่องเนี้ยหน้าตาอย่างนี้แหละ
หน้าตานี้เลยนะ
เออเออใช่ใช่
หน้าตาอย่างนี้เลย หน้าตาอย่างนี้
โหโทนดำเลยนะเนี่ย
เออ
ใช่ใช่
เออ
เออ
โทนดำโทน dark อ่ะ dark
วี
อืมอืม
dark
วีเขาให้เหรอให้แบบโลโก้เขาดำแบบนี้ ใช้เออเออใช่
อ่า
อืม
ผมว่ามัน
มันให้มาตั้งแต่ไอเกมถ่ายรูปผีภาคสี่แล้วอ่ะ
Fatal Frame
Fatal Frame 4อ่ะ
เออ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 
เออนั่นแหละ
อ๋อให้แบบให้สิทธิพิเศษเลย
อ่าแล้วก็เป็นแบบ
เออ
บอกว่าเด็กอายุเท่าไหร่ควรเล่น
อ่าอ่าอ่า
อ่านั่นแหละ
เรทซีนี้คือความหมายคือน่าจะ
ซีนี่ยังธรรมดา
อ๋อยังไม่ได้แบบเลือดสาดแบบหัวขาดแบบกระจุย
ไม่ได้เลือดสาด ถ้า ใช่เพราะว่าเลือดสาดกระจุยนี่ก็ต้องมาตั้งแต่ไบโอ5
อ่า อ่า
ที่เริ่มแบบยิงหัวแตกยิงแขนขาดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
ก็จะเปลี่ยนเป็นตรงนี้เป็นโลโก้เป็นสีแดง
อ่าแซดแซดใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
Z นะ C นั่นแหละ
อ่าอ่าใช่แต่นี้ถือยังไม่ได้แบบ
มันก็แค่ มันก็แค่หลอกมาหลอกอะ jump scare
อ่าแบบนั้นเอาให้ตกกระจายอ่าอ่าอ่า
เออนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้แบบอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เขาเรียกว่าใช้ฟังก์ชันของตัว V เต็มที่
ใช่ครับก็ส่องไฟ
นะ อ่า
ส่องอะไรอย่างเงี้ยใช้รีโมท
อ่าอ่าอ่า
มันเลยมีความน่ากลัวอย่างที่ผมบอกว่า
อ่า
เขาก็พยายามจะทำว่าไอ้นันชักกับรีโมทเนี่ย ควรจะ ใช้งานยังไง
อ่า
เออนั่นแหละ
ไอชุด collector ของเฮียที่เรียงไว้ Silent Hill เนี่ยถ้าคนจะมาซื้อเนี่ยเอาแค่แผ่นเดียวเฮียขายไหมไม่ได้
อ๋อขายขาย
ขายขายก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมา
ขาย ไม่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 แต่คือเรามีเรียงไว้ให้รู้ว่าเรามีตอนเนี้ยเรามีกี่ภาค
อ่าอ่า อ่ามีภาคไหนบ้างอ่า
แล้วคุณสามารถซื้อได้
อ่าอ่า
โดยปกติอย่างผมบอกอ่ะ ถ้ามันจะเป็นของคุณอ่ะภาคไหนอ่ะคุณมาซื้อได้เลย
อืมอืมอืม
อ่าเพราะเหมือนผมอ่ะเก็บเกมเนี้ยไว้พวกคุณแล้ว
อ่าอ่า
อ่านั่นแหละคัดมาแล้วอย่างดีใช่ครับ
คัดมาให้แล้ว ไม่ต้องเสียเวลา
ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องหา
อ่าใช้เอาค่าเสียเวลานั้น มาจ่ายเฮียดีกว่าอ่า
อะไรประมาณนี้
เอาประมาณนั้น
ผมก็จะ